สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข วันนี้พบกับดิฉัน อาจารย์นัฏติยาใจจำนง จากสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ ประกอบกับสภาพอากาศในช่วงนี้มีความหลากหลายมากๆเลยค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เรามีอาการตัวร้อน เป็นไข้ จากสภาพอากาศที่แปรปรวนได้ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ หากเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองเบื้องต้น เพื่อบรรเทาอาการไข้ตัวร้อน จากสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้ค่ะ ในวันนี้ดิฉันจึงอยากจะมาแนะนำวิธีการใช้ตำรับยาสมุนไพรไทย เพื่อบรรเทาอาการไข้ตำรับหนึ่งที่มีชื่อว่าตำรับยามหานิลแท่งทองให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันค่ะ ซึ่งตำรับยานี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟัง หากมีความจำเป็นต้องใช้ในช่วงเวลานี้ค่ะ ตำรับยามหานิลแท่งทอง เป็นตำรับยาตามตำราการแพทย์แผนไทยที่มีการใช้มาอย่างยาวนานเลยนะคะจนกระทั่งในปัจจุบันนี้ ตำรับยามหานิลแท่งทอง ได้รับการบรรจุในบัญชียาหลักจากสมุนไพรแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนของยาแผนไทยหรือยาแผนโบราณ โดยจัดเป็นกลุ่มยาในกลุ่มยาแก้ไข้ค่ะ ซึ่งระบุให้สามารถใช้ได้กับเด็กตั้งแต่อายุ หก ปีขึ้นไปเลยค่ะ สรรพคุณของตำรับยามหานิลแท่งทองนั้น นอกจากจะใช้ในการแก้ไข้ได้แล้ว ยังใช้ในการแก้ไข้พิษ ไข้กาฬ หรือไข้ที่ทำให้เกิดผื่นต่างๆตามผิวหนังนะคะ รวมไปถึงหัด อีสุกอีใส แก้ร้อนในกระหายน้ำได้ค่ะ รวมถึงยังสามารถใช้ผงยาละลายน้ำ ทาบริเวณผื่นคัน และแผลร้อนในได้อีกด้วยค่ะ โดยตำรับยามหานิลแท่งทองประกอบไปด้วย เนื้อในเมล็ดสะบ้ามอน หวายตะค้า เมล็ดมะกอก ลูกมะคำดีควาย ถ่านไม้สัก แก่นจันแดง แก่นจันเทศ ใบพิมเสน ใบย่านาง หมึกหอม เบี้ยจันคั่ว ซึ่งหากดูจากสรรพคุณยาทางการแพทย์แผนไทยของสมุนไพรแต่ละชนิดแล้ว จะพบว่าสมุนไพรส่วนใหญ่ในตำรับมีฤทธิ์ในการแก้ไข้พิษตัวร้อน แก้พิษไข้กาฬ ได้แก่ สมุนไพรที่มีชื่อว่าเนื้อในเมล็ดของสะบ้ามอน หวายตะคร้า ถ่านไม้สัก แก่นจันแดง แก่นจันเทศ ใบพิมเสน ใบย่านาง หมึกหอม และมะคำดีควายค่ะ ในขณะที่ก็มีสมุนไพรที่ช่วยในการแก้ร้อนในกระหายน้ำอยู่ค่ะ นั่นก็คือมะคำดีควายและเมล็ดมะกอกค่ะ นอกจากนี้จากการรายงานการวิจัยในหลอดทดลอง ยังพบว่าตำรับยามหานิลแท่งทอง มีฤทธิ์ในการต้านการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ และอาการไข้ได้อีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้เราจะมาคุยกันถึงลักษณะเด่นของการเตรียมยามหานิลแท่งทองกันค่ะ นั่นก็คือการเตรียมตัวยาที่ใช้ในตำรับ จะต้องนำตัวยาบางตัวมาสุมก่อนใช้นั่นเองค่ะ โดยตัวยาที่ต้องสุมก่อนนั่นก็คือ เนื้อในเมล็ดสะบ้ามอน หวายตะคร้า เมล็ดมะกอก ลูกมะคำดีควาย โดยวิธีการสุมยาดังกล่าวก็คือทำได้โดยการนำตัวยาดังกล่าวทั้งหมดมาใส่รวมกันในหม้อดิน ปิดฝาให้มิดชิดนะคะ อาจจะใช้เป็นดินเหนียว ปิดตามรอยขอบหม้อเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปได้ค่ะ จากนั้นก็นำหม้อดินไปสุมไฟให้ร้อนจัด จนยากลายเป็นสีดำหรือเป็นถ่านสีดำเลยนะคะ ซึ่งการสุมยาจนตัวยาเป็นสีดำนี้เนี่ย ก็เป็นที่มาของชื่อยามหานิลนั่นเองค่ะ โดยหลังจากทำยาจนเป็นเม็ด แล้วก็จะมีการปิดทองคำเปลวที่ตัวยานะคะ ทำให้ตำรับยานี้มีชื่อว่ามหานิลแท่งทองนั่นเองค่ะ สำหรับการใช้ยามหานิลแท่งทอง ตามที่มีการระบุไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาตินั้น สามารถใช้ได้สามรูปแบบนะคะ นั่นก็คือ รูปแบบผง รูปแบบแคปซูล และรูปแบบเม็ดค่ะ โดยหากยาเป็นรูปแบบผง การใช้ในเด็กอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี จะให้นำตัวยา ห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่ง กรัม มาละลายในน้ำต้มสุกนะคะ ให้เด็กรับประทานก่อนอาหาร วันละ สอง ครั้ง เช้าเย็นค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ให้รับประทานครั้งละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัม โดยใช้วิธีการรับประทานเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ ละลายตัวยาในน้ำต้มสุก แล้วรับประทานก่อนอาหารวันละ สอง ครั้งเช้าเย็นค่ะ ถ้าหากรับประทานยาในรูปแบบเม็ดหรือแคปซูล ก็ให้คำนวณจำนวนเม็ดหรือแคปซูล ให้เท่ากับน้ำหนักตามขนาดที่ระบุไว้ และรับประทานก่อนอาหารวันละ สอง ครั้งเช้าเย็นเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้การนำตัวยามาละลาย ยังสามารถเลือกใช้ยากระสายอื่น นอกเหนือจากน้ำต้มสุกได้อีกนะคะ นั่นก็คือน้ำต้มรากผักชี และน้ำลอยดอกมะลิค่ะ นอกจากการใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการไข้แล้ว การดูแลตนเองขณะที่มีไข้ก็มีความจำเป็นเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำร่างกายให้อบอุ่น การใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี การไม่อาบน้ำร้อนหรือน้ำเย็นมากเกินไป การงดอาหารแสลงที่อาจจะไปกระตุ้นความร้อนในร่างกายให้เพิ่มขึ้นได้ เช่น อาหารที่มีรสเผ็ดร้อนอย่างขิงนะคะ อาหารที่มีรสมัน รสเปรี้ยว อาหารหมักดอง รวมถึงไม่ควรนวดตัวหรืออบสมุนไพร หรือประคบความร้อนในช่วงที่มีไข้อยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การรับประทานยาสมุนไพรควรได้รับการวินิจฉัยและสั่งจ่ายยาจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้สมุนไพรนะคะ เช่น แพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยประยุกต์ เพื่อที่จะได้สามารถใช้สมุนไพรได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ทั้งนี้เนี่ยหากคุณผู้ฟังมีอาการไข้ตัวร้อน และได้ดูแลตนเองในเบื้องต้นแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น ดิฉันก็ขอแนะนำให้คุณผู้ฟังควรไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคและทำการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันหวังว่าข้อมูลที่นำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทางบ้านในการใช้ตำรับยามหานิลแท่งทองเพื่อบรรเทาอาการไข้ของตนเองเบื้องต้นในช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้นะคะสำหรับในวันนี้ดิฉันอาจารย์นัฏติยาใจจำนงจากสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์คณะสาธารณสุขศาสตร์คงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ